สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้ผมขอ เสนอเหรียญ หลวงปู่นะครับ มั่งมีศรีสุขนะครับ เห็นโค้ดทรหารไหมครับ โค้ดตอกนะ บางคนไม่เคยเห็นครับเหรียญเนี่ยเหรียญที่เป็นอีกเหรียญที่หายากนะครับ ดูขอบเหรียญครับสมัย สองพันห้าร้อย จะเป็นอย่างนี้นะครับ การตัดตัดขอบเหรียญ สมัยนั้นยังไม่มี เรียนแบบนะครับ จะมาเรียนแบบปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นมานะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เพราะว่าไอ้คนที่เรียนแบบยังไม่เกิดครับช่วงนั้น ไอ้คนไอ้คนที่ว่าเรียนแบบเขายังไม่เกิดเพิ่งจะมาเกิดพศสามสิบครับ เขาก็มา เรียนแบบพระทุก ทุกหลวงพ่อ ที่มีการเรียนแบบ เป็นอีกเหรียญที่ ดูโคตรทรหารครับ ดูมีเส้นมีเส้น ตัวอุ คมชัดนะครับ เรามาดูหลวงพ่อชื่นนะครับเหรียญที่มีชีวิตครับผม เป็นเหรียญที่ สวยมากครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีชีวิต คมชัดลึกมากเลยครับ วัดมับขะ เห็นไหมครับการตัดขอบเหรียญ ช่วงนั้นยังไม่มีเรียนแบบนะครับพระทุกเหรียญทุกอะไร ตัดขอบขอบได้อะไรได้คือ เป็นพระที่หลวงพ่อสร้างนะครับ ในยุคนั้น เรา ทุกวันนี้เรา คิดเองได้นะครับอย่าไป ให้เขาตัดสินว่าเออเหรียญนั้นเก๋เหรียญนี้ปลอม เราต้อง ต้องหูฟัง ตาเห็นนะครับพอเราพิจารณาได้ สิ่งที่เราไม่รู้เราก็รู้ ไม่ว่าหลวงพ่อเงินไม่มีจมูกมีอะไรเป็นเหรียญหล่อโบราณ ไม่มีการใช้ศึกอย่างนั้นเป็นเหรียญแท้มันไม่ใช่นะครับ ยิ่งยุคสมัยก่อนเนี่ยการทำหุ่นเทียนเขาก็ต้องมีหูมีตาแหละครับ แต่สมัยก่อนเขาไม่ได้แขวนพระนะครับพระคือจะออกไป รบไป ทำศึกเขาถึง พก เหรียญพกอะไรไป แล้วเอามาเขาก็เอาเข้าวัดครับเอาไปฝากไว้ที่วัดเขาไม่เข้าบ้านนะครับพวก วัตถุมงคล เอาง่ายๆหลักการง่ายๆนะครับถ้าเราไม่ ไม่ยอมรับตัวเองอ่ะ ผมจะยกสักเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ เอาเรื่องใกล้ตัวคุณก็ได้ครับ คุณซื้อลอตเตอรี่อย่างคุณไปซื้อสามใบสี่ใบนี้คุณจำ จำจำได้ไหมว่าเลขหกตัวมีอะไรบ้างครับลูกเมียคุณจำได้ไหม และเพื่อนคุณอ่ะ จำได้ไหมญาติพี่น้องคุณจำได้ไหมลองคุณเอาไปหล่นต่อหน้าเขาสัก ร้อยคนอย่างเงี้ย แล้วก็ถามเขาดีครับว่าเขาจำเลขหกตัวได้ไหม แค่นี้แหละครับ คือถ้าเรา เราต้องยอมรับความจริงทุกคนนะครับ เราก็จำแค่สองตัวหลังสามตัวนี่แหละครับสามตัวท้ายอย่างเงี้ยจำได้แต่ไอ้ว่าหกตัวเราคงจำไม่ได้ทุกคนหรอกครับ ร้อยร้อยต่อหนึ่งร้อยต่อสองนะคิดว่านะผมว่าอย่างนี้นะ เออถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยคนที่รู้ ถูกอ่ะ คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่ครับเพราะเขาถ่ายถ่ายรูป ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ไว้นะครับเขาจะดูแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาไหนซื้อไป ถ้าเรายอมรับความจริงอ่ะก็เหมือน มันคิดเองได้นะครับเราไม่ต้องให้คนอื่นก็คิดหรอกครับว่าเออ เก๊แท้เป็นยังไง คนเรามันหากินแปลกทุกวันนี้ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่อยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปเช่าอะไรวัตถุมงคลมันแพงหรอกครับ เรามีอยู่ที่บ้านพระอะไรเราก็ ที่รุ่นปู่รุ่นย่าศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับเป็นพระแท้ วัดไหนหลวงพ่ออะไรเกจิอะไรเนี่ยอยู่ที่เรานับถือหรือเปล่าแค่นั้นครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อะไรที่ว่าสมควรที่เราจะใช้จ่ายก็ ไม่ใช้จ่าย หนุมานนะครับหนุมาน นี่ก็เป็นวาระหนึ่งที่หลวงปู่สร้างนะครับ แก่ทองผสมนะครับส่วนมากทองคำสมัยก่อนเนี่ย ไม่ค่อยมีราคานะครับ เงินมีราคากว่านะครับ การทำวัตถุมงคล ส่วนมากเขาจะแก่ทองนะครับ แก่ทองคำนะ แล้วก็รอยตะไบมันไม่ใช่ตะไบนะครับ มันไม่ เป็นรอยตะไบหยาบๆเขาเรียกตะบงนะครับสมัยก่อนเป็นทองปิงอ่ะ เหมือนหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ย เขาจะใช้ตะบงนะครับตะบงขูดเอา จะเป็นรอยเล็กๆนะก็ไม่ใช่นะครับ ดูความคราบสนิมครับความเก่า มันอย่างนี้แหละครับท่านเคยเห็นที่ไหนบ้างมาเปล่า แต่ผม ไม่เคยเห็นนะครับในเฟซใน YouTube ไม่มีใครลง ถ้าเราไม่ลงนี้ก็ไม่รู้ว่ามี คลิปนี้ก็ขออำลาทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ